ต้นมะนาว วันนี้เอาสายที่ให้น้ำโดยปกติออก เฮียเขาบอกให้ตัดได้ละ ต้นนี้มันใหญ่ ใหญ่มาก พูม่ามากินหญ้าเหรอลูก แต่โซนนี้ยังได้รับอภิสิทธิ์อยู่ ยังได้น้ำตามเวลาอยู่ เมื่อวานนี้มาทำความสะอาดไง มาดึงต้นผักบุ้ง มันเลื้อยเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวกลัวลมพายุแรงมาแล้วเดี๋ยวจะตัดแล้วเนี่ย จริงๆก็ตัดไปแล้วนะ งามกันเหลือเกิน ลมแรง พอตกตอนเย็นแล้วก็ลมแรงแล้ว มีสายรุ้งด้วย เสียดายนะเนี่ยต้นมะนาว ปลูกมาจนใหญ่ ต้นมะยมก็งามงาม ตัดแค่ไม่กี่วันเลยก็แตกออกมา เต็มอีกแล้ว เต็มอัตราอีกแล้ว สิ่งที่อยากให้ออกคือลูก ไม่ออกเลยมีแต่ใบ สงสัยจะซื้อมาผิดพันธุ์ ไปหยิบเอาพันธุ์ดูไบมาแล้วมั้ง ทำท่าเหมือนฝนจะตก แต่เราไม่รอละ รดเองก่อนดีกว่า เนี่ยผักบุ้ง พอเราตัดไอ้ข้างล่างมันข้างบนก็เลยเฉาหมดแล้ว เดี๋ยวเอาใหม่ เดี๋ยวให้เขาแตกยอดออกมาใหม่ ต้นแคแดงตอนนี้เราก็ตะล่อมเขาเข้ามาอยู่ข้างในแล้ว โน้มกิ่งเขาเข้ามาทำท่าเป็นใบเหลืองไปแป๊บหนึ่งก็โอเคละ ดอกปีบกำลังจะออกดอกให้เจ๊เชยชมอีกแล้ว กำลังแตกช่อ โอเค พอละ รดให้เขาชุ่มฉ่ำ